รายงานผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับการประเมิน นายประดิษฐ์ กุชโร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างหน่วยการเรียนรู้และออกแบบการเรียนรู้ ในรายวิชาศิลปะพื้นฐาน เพื่อแก้ไขปัญหาให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นกิจกรรม Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพเน้นวิธีการปฏิบัติที่หลากหลาย การวัดและประเมินผล เน้นการประเมินที่หลากหลาย ประเมินตามสภาพจริง จัดทำวิจัยในชั้นเรียน โครงการกิจกรรมต่างๆ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน ข้าพเจ้าบันทึกข้อมูลเป็นปัจจุบันเช่น งานประจำชั้นเรียนและงานประเมินต่างๆ ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ นอกเหนือจากงานสอนอย่างเต็มที่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองผ่านช่องทางไลน์ เพื่อเป็นการสื่อสารระหว่างครูและผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นำความรู้ความสามารถมาใช้และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาผู้เรียนด้านความคิดสร้างสรรค์ทางดนตรี วิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รหัสวิชา ส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง โดยใช้แบบฝึกปฏิบัติ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์เบื้องต้น เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ขาดพื้นฐาน ด้านทักษะการสร้างสรรค์ผลงานด้านดนตรี มีปัญหาพฤติกรรมการไม่ส่งงาน ผลการเรียนรู้ไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดที่หลักสูตรกำหนด ครูผู้สอนจึงได้ใช้วิธีการพัฒนาทักษะด้านดนตรีเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ผู้สอนมีความสนใจที่จะพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้แบบฝึกปฏิบัติขลุ่ยรีคอร์เดอร์เบื้องต้น สอง ศึกษาการจัดการเรียนรู้ด้วยแบบฝึกปฏิบัติจากพื้นฐานง่ายไปหายาก สาม สร้างสื่อแบบฝึกปฏิบัติทักษะทางดนตรีและสร้างเครื่องมือเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล ประกอบด้วยแบบทดสอบแบบประเมินชิ้นงานและแบบสอบถามความพึงพอใจตามที่ออกแบบไว้ สี่ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เรื่องการผลิตสื่อไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า จัดการเรียนรู้เชิงรุกที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยการใช้แบบฝึกทักษะขลุ่ยรีคอร์เดอร์ หก วัดผลและประเมินผลผู้เรียนด้วยเครื่องมือที่สร้างขึ้นเน้นการประเมินตามสภาพจริง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบ ห้อง ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง คน ได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีโดยใช้แบบฝึกทักษะขลุ่ยรีคอร์เดอร์เบื้องต้น มีคะแนนทดสอบหลังเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบ ของจำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทั้งหมด และนักเรียนทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ด้วยแบบฝึกทักษะขลุ่ยรีคอร์เดอร์เบื้องต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับดีมาก เชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะทางด้านดนตรีผ่านเกณฑ์ที่กำหนด มีทักษะทางด้านดนตรีที่ได้รับมอบหมาย และรับการประเมินจากครูผู้สอน ด้วยความมุ่งมั่นกระตือรือร้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด และมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนในระดับดีมาก สรุปผลการดำเนินงาน จากกระบวนการจัดการเรียนการสอน วิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หลังจากได้ใช้รูปแบบวิธีการเรียนแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติประกอบกับธรรมชาติวิชาดนตรีต้องปฏิบัติและฝึกอยู่แล้ว ส่งผลให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นขวนขวายอยากจะเรียนรู้และฝึกฝน และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ผลลัพธ์ความสำเร็จและรางวัลที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดวงดนตรีประเภทเครื่องลมระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิง ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ